สวัสดีครับมาดูไขควงเช็คไฟนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับผมตัวนี้นะครับก็เราสามารถหาจุดขาดของสายไฟได้ง่าย ๆเลยนะครับ ครับผมแล้วก็ ถ้าตรงไหนมีไฟมันก็จะมีขึ้นมีไฟอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเสียงนะครับผมถ้าเกิดว่าไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตรงนี้ไม่มีไฟมันก็แสดงว่าตรงนี้มี ปัญหาเรื่องสายไฟขาดในนะครับถ้าอย่างนี้มีไฟอย่างนี้ไม่มีไฟนะครับตัวเช็คง่ายๆเลยนะครับแล้วก็สามารถซ่อมแซมได้ง่ายอย่างปลอดภัยถ้าเราต้องการเช็คสายไฟอีกเส้นหนึ่งเราก็ มาเสียบตรงนี้นะครับ ครับผมสายไฟมันจะมี2เส้นใช่ไหมครับนะครับก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับ ตัวเช็คง่ายๆเลยครับวัสดุอย่างดีนะครับแข็งแรงนะครับการใส่ถ่านก็อย่างนี้นะครับก็ตรงนี้นะครับมันจะมีถ่าน แล้วก็มีลำโพงนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็สามารถเปิดไฟนี้ได้ด้วยนะครับเวลาเราใช้งานพื้นที่มืดอะไรเงี้ยครับ ครับผม วัสดุก็แข็งแรงนะครับตามรูปเลยนะครับ สนใจก็สั่งซื้อเราได้นะครับขอบคุณครับ